เปิดโฉมหน้านักข่าวสาวช่องดังผู้เกลี้ยกล่อมให้นิ่มแม่น้องต่อพูดความจริงจากกรณีนางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนยอมรับสารภาพกับบุคคลภายนอกว่านำลูกไปโยนลงในแม่น้ำห่างจากบ้านพักไม่ไกลมากนักต่อมาชุดสืบสวนสอบสวนได้เชิญตัวแม่ของเด็กมาที่สถานที่แห่งหนึ่งเพื่อซักถามข้อเท็จจริงและจะมีการนัดสหวิชาชีพมาร่วมสอบสวนก่อนจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการอย่างละเอียดอีกครั้งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งสามข้อหาแก่นิ่มแม่ของน้องต่อหลังจากที่สอบปากคำนานถึงหกชั่วโมงพร้อมคุมตัวส่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมทันที หนึ่ง กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สอง ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย สาม แจ้งข้อความเท็จต่อเจ้าพนักงานก่อนที่ต่อมาจะมีการประกันตัวนิ่มไปในวงเงิน เก้าพัน บาทในเวลาช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาล่าสุดใน ไอ จี ของ จี จี underscore ซี เอช เจ็ด ได้โพสต์ภาพของผู้สื่อข่าวสาวรายหนึ่งกับนิ่มแม่ของน้องต่อและได้ระบุแคปชั่นไว้ว่ายกเครดิตให้นางวิภาดา นิ่มทองนักข่าวร่างอวบช่วยเกลี้ยกล่อมให้แม่น้องต่อรับสารภาพว่าทิ้งลูกตนเองไม่ดราม่านะบางคนอาจมองว่าทำเกินหน้าที่หรือไม่แต่บางครั้งถ้าเหยื่อหรือผู้ต้องหาเขารู้สึกไว้ใจใครก็เลือกที่จะเปิดปากสารภาพกับคนนั้นแถมนางเองก็ประสานให้ตำรวจทราบไม่ได้ทำโดยพลการ แฮชแท็ก thank you นะยูเก่งมาก แฮชแท็ก จบอีกหนึ่งคดีจากนั้นก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายในบางช่องบอกสารภาพเพราะหมอดูคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเศร้าสุดสงสารเด็กที่เกิดมามีแม่แบบนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าปรบมือรัวๆขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ